สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม 7บาปกันอย่างเช่นเคย และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา PVP ในโหมดสามัญนะครับ กับตัวละครใหม่ collabo อย่าง ALPHA แล้วก็เบต้าครับ โดยทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ แน่นอนก็จะเป็นทีมภูต เพราะเมื่อวานเนี่ยเราเล่นทีมมนุษย์ไปแล้วใช่ปะก็วันนี้เนี่ยเรามาเล่นทีมภูตกันบ้างนะครับ และหลังจากที่ผมไปลองมานะเพื่อนๆ line up นี้ถือว่าเป็น line up ที่สามารถเอามาเก็บ meta ไม่ระบุเฮลจังได้ค่อนข้างดีเลยครับ ตัวละครที่ใช้นะครับก็จะมีเป็นแลนสล็อต King ALPHA แล้วก็เบต้านะครับ โดยพระเอกที่จะมาเก็บเฮลจังเนี่ยก็คือราชาภูต King เพื่อนๆ โดย King ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแจกจากกิจกรรมที่กำลังมีในตอนนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีเนี่ยผมบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเอกลักษณ์ของ King เนี่ยมันช่วย support ทีมภูตได้ดีมากๆนะครับ ราชาภูตสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานพวกพ้องที่กำหนด โดยพวกพ้องที่กำหนดเนี่ยก็คือเผ่าภูตกับเผ่ายักษ์นะครับ ได้ถึง 20%และหากตนเองเข้าร่วมต่อสู้ เมื่อเริ่ม turn พวกพ้องจะทำการมอบเอฟเฟกต์ลดต้านทาน cri 40%ให้กับศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา 1 turn นะครับ นอกจากนี้กรณีอัศวินพวกพ้องที่เข้าร่วมต่อสู้ทั้งหมดเป็นพวกพ้องที่กำหนดนะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้ King จะสามารถเพิ่ม rank skill ของตนเองจำกัด 1 ครั้งนะครับ พูดง่ายๆก็คือ King เนี่ยสามารถอัพ rank การ์ดได้เลยทำให้เราสามารถใช้การ์ดขั้น 2 นะครับ และขั้น 2 เนี่ยก็โหดมากๆเพราะว่า King เนี่ยจะสามารถสาปหินใส่ศัตรูได้นะ อีกทั้งหากศัตรูติดเอฟเฟกต์สาปหินนะครับ King จะเพิ่ม damage ที่พวกพ้องที่กำหนดสร้าง 50%และลด damage ที่ได้รับอีก 40%ด้วยครับ แล้วก็ต่อมาในส่วนของความสามารถสมาชิกลำดับที่1 ALPHA นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆแล้วกัน น้อง ALPHA เนี่ยจะสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของตนเอง 8%ต่อพวกพ้องที่กำหนดที่เข้าร่วมต่อสู้ 1 คนได้นะครับ โดยพวกพ้องที่กำหนดก็จะเป็นเผ่าภูตแล้วก็อัตลักษณ์ Shadow นะ เมื่อเริ่มต่อสู้จะมอบบันดาลหมอกแก่พวกพ้องที่กำหนดเป็นเวลา 2 turn ซึ่งบันดาลหมอกเนี่ยความสามารถมันคือโล่ดัตเบดหรือว่า Elizabeth เลยเพื่อนๆ คือเมื่อถูกโจมตีเนี่ยเราจะได้รับ damage จาก stat พื้นฐานเท่านั้นนะครับ เอฟเฟกต์ตัวคูณต่างๆ จะไม่ส่งผล และเอฟเฟกต์บันดาลหมอกมันจะหายไปเมื่อถูกโจมตีครบ 2 ครั้งนะครับ และหลังจากบันดาลหมอกหายเนี่ย ALPHA นะครับจะทำการมอบเอฟเฟกต์เพิ่มป้องกัน cri ให้แก่อัศวินพวกพ้องคนดังกล่าวเป็นเวลา 2 turn อีกด้วยครับ เท่านั้นยังไม่พอ เมื่อพวกพ้องที่กำหนดใช้ skill 3 ครั้งขึ้นไปใน turn พวกพ้องนะครับ ALPHA จะทำการมอบเอฟเฟกต์ควบคุม damage ที่ได้รับแก่พวกพ้องที่กำหนดจำกัด 1 ครั้งเป็นเวลา 1 turn นะครับ โดยควบคุม damage เนี่ยก็จะทำให้ตัวละครนั้นได้รับ damage ไม่เกิน 40% ของพลังชีวิตสูงสุดนะ และเมื่อพวกพ้องที่กำหนดยกเว้นตัวเองใช้ skill โจมตีเดี่ยวนะครับ ALPHA เนี่ยจะทำการมอบ buff ดาบทะลวงแก่ตนเองเป็นเวลา 3 turn ครับ ความสามารถของมันก็คือจะช่วยเพิ่มอัตราเจาะเกราะถึง 60% damage ที่สร้าง 40% นะครับ stack ได้ทั้งหมด 3 ครั้ง และผมบอกเลยถ้า stack ครบเนี่ย โคตรแรงเพื่อนๆของ ALPHA นะแรงแบบแรงจริงโดยดาบทะลวงเนี่ยจะถูกถอนออก1อันทุกครั้งที่น้อง ALPHA ใช้ skill ที่1นะครับที่มีเอฟเฟกต์แสงวับวาบนะก็สำหรับน้อง ALPHA นะครับนอกเหนือจากเอกลักษณ์ที่โดดเด่นแล้ว skill debuff เนี่ยก็ป่วนเพื่อนๆเพราะ debuff นะครับที่ขั้น1สามารถทำให้ศัตรู1รายเนี่ยใช้ skill โจมตีเป้าเดี่ยวไม่ได้นะครับอันนี้เฉพาะโจมตีเป้าเดี่ยวนะซึ่งถ้าใครคิดจะเอาไปใช้แก้ทางน้องมิลิมเนี่ยไม่ได้นะเพื่อนๆถ้าจะใช้แก้ทางมิลิมต้องเป็นขั้น2ขึ้นไปนะครับเพราะขั้น2เนี่ยถึงจะทำให้ศัตรูใช้ skill ประเภทโจมตีไม่ได้นะอ่ะโอเคก็มาเดี๋ยวเรามาลองดูทีมนี้กันเลยดีกว่าก็สำหรับทีมนี้นะครับแน่นอนเราต้องอัดค่าพลังให้สูงที่สุดเพราะเราต้องการเปิดก่อนนะครับเปิดก่อนทีมนี้บอกเลยว่าได้เปรียบมากค่าพลังของผมตอนนี้อยู่ที่ 284,149 ถ้าไม่เจอโค้ดวานได้เปิดก่อนแน่นอนพร้อมแล้วก็มา3 2 1เดี๋ยวผมสลับที่นิดนึงไปครับ โอเคครับมาเรามาเจอทีม ไม่ระบุนะครับโอ้เดี๋ยวเขามีริมูรูด้วย ก็ เราต้องเก็บมิลิมเพื่อนๆเดี๋ยวเราเก็บมิลิมก่อนนะ เอ๊ะเดี๋ยวผมขอเช็คก่อน โอเคเก็บมิลิมได้ ไปครับ1 2แล้วก็แช่ มิลิมบางมาก บีดนิ้วไป โอเคเรียบร้อยนะครับ buff การตายของ เฮลจังเนี่ยหมดแล้วเพื่อนๆตาหน้าเราก็ต้องเก็บริมูรุให้ได้นะ แล้วก็จะเหลือแค่เฮลจัง มาหวดไม่เข้าครับ damage ไม่มี แล้วข้อดีของทีมนี้เนี่ยเอาเบต้าอยู่ข้างหลังใช่ป่ะมันฮิวได้นะดูเลือดเต็มเลย ก็เดี๋ยวผมใช้ แบบนี้ครับ2 3ไปน่าจะเก็บได้
さようなら。
ลาก่อนมิลิม แล้วก็ริโมรุปัญหาใช่ไหม
力を示しな。
เรียบร้อย300,000นะครับถ้ามี stack โคตรแรง แล้วตอนนี้เฮลจังเนี่ยเขา การตายหายแล้วนะ โอ้เดี๋ยวตายปะเนี่ย โอ้โหโรลินโคตรแรงโรลินนี่ปัญหาอีกตัวเนี่ยเอาจริง <laughs> มีดีดนิ้วไหมดีดนิ้วไม่มาด้วย ไม่เป็นไรเราเก็บเฮลก่อนแล้วกันต้องเอาแบบนี้ อย่างน้อยเอาให้มี ulti ดีกว่า ผมไม่ได้ผมกลัวไม่ตายอ่ะ แบบนี้ไปครับ โอเคโอ้โหกลัวอะไรเนี่ย
殺しはしない。
<laughs> บางจะจัดเฮล ลาก่อน
力を示しなさい。
เรียบร้อยมาเหลือแค่โรลินละ โอเคดิดนิ้วขึ้นด้วยน่าจะจบได้ไม่มีปัญหาแบบนี้
怖いか。
อย่าแตกพอ ไปครับปิดเกม
先に消しておいていいかしら。さようなら。
แลนสล็อตไม่กลัวอยู่แล้ว cap damage โรลิน ดิดนิ้ว เรียบร้อย ไปครับ ก็มาครับ ทีมเดียวนะครับที่มีอยู่ใน PVP ณตอนนี้ <laughs> มา เดี๋ยวเราเก็บโรลินก่อนนะครับไม่ใช่โรลินมิลิมครับมิลิม ไปครับ บอกเลยแตกแน่นอน แฟชชิ่งบาลาด สวยพี่สวย แล้วเราก็แช่ไว้ครับ แล้วก็รอลุ้นถ้าการ์ดหมู่มา โอเคการ์ดหมู่ไม่มานะแสดงว่าเราเก็บโรลินไม่ได้เพื่อนๆตาหน้า ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแอบส่องมือเขาก่อน ดูว่าตัวไหนมีการโจมตีเยอะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราใช้ ห้ามโจมตี
怖い。
โอเค โรลินตีไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราส่องมือก่อน การโจมตีมิลิมนะครับเฮลจังโรลินไม่มีโอเคถ้างั้นเราเก็บ มิลิม แล้วก็ ระงับเฮลจังนะครับไป แต่การโรลินจะขึ้นมือหรือเปล่าดิ
先に消しておいていいかしら。
ไม่เป็นไร
さようなら。
ระงับไว้ครับ
手加減しない。
การเฮล โอเค
これはどうだ。
โรลิน โอเค สองใบ
これはどうだ。
โอ้โหเดี๋ยวเล่นสล็อตไม่ไหวเหรอเนี่ย หยาบไหมเนี่ยอ่ะก็มาครับได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวผมฮิวครับแล้วก็เดี๋ยวเก็บเลยน่าจะเก็บได้เดี๋ยวผมแช่ไว้ก่อนแช่โรลินนะครับแล้วก็ เก็บเฮลจัง โอ้โหดูฮิวกลับมาเต็มโคตรโกง แช่ไว้โรลินเจ้าปัญหา
殺しはしない。力を示しなさい。
โอ้โหดูครับ <laughs> แรงมาก หมดมือหมดมือ มา แรงไม่พอรีมารุ ไปครับ ก็เดี๋ยวเรา ulti นะครับ น่าจะเก็บได้แหละ แล้วก็แช่โรลินไว้เอาชัวร์ไป <laughs> ของดีจริง
ことはない。
เรียบร้อย 900,000 นะครับ นิ่งๆไว้ไอ้หนูหรือว่าตายเลย โอเค มาปิดเกมครับ เดี๋ยวให้เบต้าปิดแล้วกัน ไปเลย โอเค
負け惜しみですか？
น่ารักจัด โอเคครับมา เรามาเจอทีมนางฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวเราลุยเลย ไงดี1 2 3ไป
さようなら。
เรียบร้อย1ชีวิตนะครับพี่ดัต ก็เดี๋ยวตาหน้า เราน่าจะเก็บดัตได้อยู่ โอเคเขาโดนระงับเอฟเฟกต์ด้วยเฮ้ยถ้างั้นเหรอ ถ้างั้นผมแบบนี้ เก็บได้ไหมน่าจะได้นะแล้วเดี๋ยวผมแช่ไว้ โอเคสวย เชื่อให้ที
力を示した。
โอ้โหแรงจัด ทะลุก่อให้ได้ อ๋อดัดตายก่อหายเรียบร้อยสวยครับถอนไม่ได้ด้วยเดี๋ยวข้างหลังน้องยอน <laughs> น้องยอนมายังไงก่อนอย่าพึ่ง โอเคมาเอล damage หายนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา โหน้องยอน ปวดหัวเลยน้องยอน อ่ะแต่เราต้องเก็บมาเอลก่อนครับตอนนี้ ครบ3 stack แล้วด้วยนะถ้างั้นเดี๋ยวผม เล็งไว้ก่อนแล้วก็ ulti แล้วก็ฮีไว้ น่าจะได้แหละมั้ง โหแรงมากเลยสล็อต ตอนนี้โคตรแรง เดี๋ยวนะแตกวะเนี่ยแลนสล็อต โอเคครับ เสียวเลยเมื่อกี้ damage แรงจัด
いいわね。
แต่น้องยอนผมเนี่ย ทำยังไงดี ตีแรงไปก็ไม่ได้แล้วการ์ดเราตอนนี้มีแต่แรงๆ โอ้โหแตกแน่นอนอะแตกแน่ๆทำไงดี ถ้าหมู่แลนยังได้อยู่ โอเคท่านี้ได้ท่านี้ได้ แล้วการ์ด King ก็ไม่ขึ้นให้ผมเลยนะ เฮ้ยถ้างั้นเดี๋ยวผมลองแบบนี้แล้วกัน ตายไปเนี่ย
力を示します。
โอเคไม่ตายครับสวย
さようなら。
เรียบร้อยโอ้โหแอบลุ้นนะเนี่ยน้องยอน <laughs> เราตีแรงเกิน ไปครับ มาครับตาสุดท้ายครับ นี่มันทีมนักเรียนเลย ก็ เก็บใครเก็บโรลิน เดี๋ยวผม หรือเก็บลุงเทีย โรลิน ลุงเทีย ลุงเทียแล้วกัน โอเค เรียบร้อยครับ ถ้าหมูมาทีถ้าหมูมาที สวย โรลินชะตาขาดแน่นอน
うん。
ฟาดไปดอกที่หนึ่ง
手加減します。
ดอกที่สอง เอาจริงไม่ระบุเนี่ยมันชนะทาง พวกเราพอสมควรเพราะว่าท่าหมู่ก็เยอะครับ คือถ้าท่าหมู่ไม่เยอะเนี่ยผมบอกเลยว่าปวดหัวนะ เรียบร้อยศัตรูยอมครับ
休んでいいんだ。
โอเคครับก็สำหรับคลิป PVP วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับบอกเลยทุกตัวในทีมเนี่ยจำเป็นหมดนะสำหรับ line up นี้นะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาอยู่นะครับแล้วเพื่อนๆสามารถดันค่าพลังทีมนี้ได้สูงมากพอเนี่ยเพื่อนๆลองเอาทีมนี้ไปเล่นกันดูนะผมว่าอาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
眺めて過ごすのもいいよね。誰し何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の。